อันนี้อันนี้อย่างหนึ่งเลยผมขออนุญาตนะฮะ คือผมไปที่ไหนอ่ะผมไม่เคยเจอเจอปลาลักษณะแบบนี้มาก่อนส่วนใหญ่มันจะแบะออกใช่ไหมฮะ
ครับและดูเนื้อครับ ครับดูเนื้อเขาเนื้อเขาจะฟู
ครับ
บาน
อืมใช่ใช่โอ้น่าทานมากเลย
หนา ครับซึ่งปลาไซส์
ครับ
แปดขีดเหมือนเหมือนกันเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อของเราทอดออกมาแล้วเหลือตัวแค่เนี้ยครับ
มันจะหดลง
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นปลาแช่เย็นนะครับที่แบบเข้าตู้เย็น
ครับ ครับฟีดฟีดเอาไว้
ของที่ร้านเนี่ย ฟรีซเอาไว้
ครับ
ก็จะเป็นตัวใหญ่แบเหมือนเหมือนร้านอื่นครับเพราะว่าที่ร้านเนี่ยจะทำทำปลาไว้สองนั่นเลย
อืม ครับ อ๋อสองแบบ
เอ่อสองแบบเลยเพราะว่า
ครับ
ชั่วโมงเร่งด่วนลูกค้าบางท่านไม่เข้าใจ
ครับ
น้อง
อยากกินเลยอย่าอ่านานรอนาน
ของพี่ได้ยังอ่าใช่ครับ รอนานอะไรเงี้ยครับ
อะไรไม่ได้ ถ้าสดจะต้องเป็นแบบนี้
ต้องแบบนี้ครับ
ไม่เคยเห็นนะฮะเป็นร้านแรกนะครับที่เมนูปลากระพงนะครับที่เป็นอย่างนี้ก็คือของที่นี่ที่เดียวแน่นอน
แน่นอนครับและเนื้อเขาจะนุ่มละมุนกว่ากันเยอะครับ
ไม่เคยเห็นนะฮะ ใช่ผมสังเกตเห็นเลยเนื้อละมุนมากเลยดูน่าทาน
ครับ
เมื่อกี้แอบชิมมานิดหน่อยแล้วอร่อยมาก
I don't know about you. I've been way too in my head. I don't wanna lose you.
ช่วง กินทั่วไทย สนับสนุนโดย
เชิญห้องผู้ปกครองนี่ครับ ทั้งหมดเลยไปห้องผู้ปกครองให้หมดเลยครับ มาสายกันทุกคนเลยครับผมเชิญครับ
ชั้นมัธยมหนึ่ง สอง สาม
I gave her my best though, and she knows that. But I'm still praying. I gave her my world though, and she kept that and left me hanging. But look at the facts, yo. All I see are rainy days.
ครับ Greenchef มาจากคำว่าอะไรครับ
ครับ Greenchef ก็จะตรงตัวเลยอะครับ Green ก็แปลว่าสีเขียวอะครับเข้ามาก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าร้านผมเนี่ยจะ
เขียว อืม
ค่อนข้างเขียวเราอยู่
เขียวหมดเลยนะ
กลางกลางท่ามกลางธรรมชาติอะนะครับ
อืม
ก็ด้านในก็จะเป็นน้ำตกอะนะครับ
ครับ
ครับผม
สวยมากเลยเป็น nature เลยนะสวยมากแบบดูบรรยากาศข้างหลังดิโอ้โห
ครับผม
มาแล้วหลงแน่นอนเลยหลงหลงไหลในธรรมชาติมากเลยเฮ้ยผมสงสัยมากเลยคุณวินทำไมถึงแบบ เหมือนยกป่ายกอะไรเข้ามาในในร้านเลยอ่ะคือตั้งจะทำร้านแบบนี้ตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าครับ
ครับ ทีแรกผมตั้งใจจะจัดสวนเล็กๆครับ
ครับ
แล้วก็อยากมีน้ำตกอยู่ในบ้านเป็นของตัวเองแต่จัดไป
ครับ อ๋อนี่คือบ้านเหรอ <laughs> ทีแรก
จัดไปจัดมามันไม่ใช่บ้านแล้วครับ
อ๋อ อ๋อใหญ่
มันบานเลยครับก็เลย
เออ
พยายามหาวิธีที่แบบ
ฮะ
เราจะต้อง
ครับ
สร้างรายได้ขึ้นมาจากการที่เราสูญเสียไปก็เลย
ครับ ครับ
มาคิดเอ๊ะเราจะทำอะไรดีก็เลย
อืม
เอ่อด้วยความที่เรา
ครับ
เป็นคนชอบกินชอบเที่ยวอยู่แล้วครับ
อ๋อ
แล้วก็แฟนผมก็พอจะทำเบเกอรี่ได้นะขนมเค้กทำอะไร
ครับ อืมครับ
เอ่อได้ก็เฮ้ยเราเปิดคาเฟ่กันไหม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับทำร้านอาหารทำคาเฟ่กัน
อ๋อ ครับ
ครับ ก็ ตัวพวกอาหารก็จะเป็นผมเป็นคนลงมือทำเองครับ
ครับ อืมเยี่ยมมากเลยเป็นเชฟเองเลยเหรอ
ครับผมที่นี่อาหารทุกจานเราทำเอง
ครับ ว้าว
อ่าเราขึ้นสูตรเองทำเองถึงแม้ว่าเราไม่อยู่เราปล่อยน้องๆลง
ครับ ครับ ครับ
อาหารทุกจานเราใช้ระบบชั่งตวงวัดหมดนะครับ
อ่าใช่ใช่ถ้าอย่างเงี้ยแน่นอนแน่นอนไม่ไม่ผิดแน่นอนเลยบางคนอาจจะติดอ่าติดเชฟติดพ่อครัวแม่ครัวพอเปลี่ยนเปลี่ยนรสเปลี่ยนมืออาหารเปลี่ยนเลยใช่ไหมลูกค้าจะไม่ happy
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ที่นี่ใช้ชั่งตวงวัดเอ่อแม้กระทั่งอย่างหม้อเนี้ยครับนะครับ
ว้าว ครับ
มะนาวแปดสิบกรัม
ครับ
เราเจาะลงไปถึงขนาดนั้น
อืม
น้ำซุปเราใช้หกร้อยห้าสิบกรัมต่อหนึ่งหม้อเนี่ยครับตัวอย่างตัวอย่างคร่าวๆของแต่ละเมนู
โอ้โห เยี่ยมมาก อื ม
ซึ่งในแต่ละเมนูที่ที่นั่นเนี่ยเราเราทำออกมาเป็นสูตรและทำออกมาเป็นระบบชั่งตวงวัด
ครับ ครับ ว้าว
เอ่อแล้วก็เราจะแพ็คเป็นที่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 
อืม
ครับมา มาแล้วเอ่อจะบอกว่า
ครับ
งวดนี้ไม่เหมือนเดิมอ่า
อ่ารถไม่เปลี่ยนคราวนี้มาเป็นอย่างนี้พอมาอีกทีเปลี่ยนพ่อครัวหรือเปล่าไม่มีนะไม่มีแน่นอนมาร้านนี้
ครับ เป็นนิดนึงครับเป็นนิดนึงเพราะว่า
ครับ บางทีอาจจะเกิดจาก
บางทีฤดูกาลเกิดจากมะนาวครับอย่างเงี้ยครับ
ฤดูกาล อ๋อพวกมะนาวพวกอะไรอย่างนี้ตามอืมอืม
ใช่ครับพริกอย่างเงี้ยครับบางบางช่วงที่
อืม
อย่างช่วงหน้าฝนเนี่ยมะนาวจะเปรี้ยวน้อยบางทีใส่ไปแปดสิบกรัมมันก็จะ
อืมครับ อ๋อ อ๋ออ๋อใช่ใช่
นิดนึง drop ลงมานิดนึงครับ
ใช่ เพราะเพราะเรามะนาวสดเลยนะใช่ไหมคุณวินเราไม่ใช่แบบไม่ไม่เหมือนที่อื่นนะที่เขาจะเป็นผงมะนาวอะไรอย่างนั้นใช่ไหมของเรา
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
อันนี้ต้องเข้าใจนะฮะ
ครับก็จะมีมีตรงนี้นิดนึงครับบางทีบางทีอาจจะไม่เข้าใจครับครับ
ของสดก็จะอย่างเงี้ย อืม ครับ ใส่ใจถึงรายละเอียดมากเลยนะคุณมิน
ที่นี่ที่นี่ทุกอย่างเราเน้นหมดครับแม้กระทั่งวัตถุดิบเราเนี่ยนะครับอย่าง
<laughs> ครับ ครับ ครับ
กุ้ง
ครับ
อย่างปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราสั่งตรงจากมหาชัย
อืม
กุ้งขาวนี่ถ้า
ครับ
ตายแช่แช่เย็นไว้
ครับ
เราไม่เอาเข้าร้านเลยเออต้องต้องแช่ต่อหน้าเราเท่านั้น
อืม ต้องให้เอาเห็นเลยนะไม่ใช่เอาเดี๋ยวของมาไม่ดีเดี๋ยวลูกค้ามาว่า
ใช่ครับ ครับเราเราจะเน้นวัตถุดิบเป็นหลัก
อืม ครับ
ครับ
น่าเพราะว่าผมดูดูในอินเทอร์เน็ตนะดูในเพจเขาชมนะชมว่าร้านเนี้ยอาหารสดสดใหม่ผมก็เอ้ยมันสดใหม่จริงๆนะ
ครับ
เออเอางี้แล้วกันเพราะว่าผมเห็นนะอาหารน่ากินหลายอย่างมากเลยที่ผมก็ดูนะแล้วก็มีลูกค้าชมนะผมไม่ได้อวยนะลูกค้าบอกเฮ้ยอาหารอร่อยอะไรเงี้ยตอนเนี้ยผมก็มองว่า
ครับ ครับ
signature ของร้านเนี่ยมันเยอะมากเลยก็เลยขออนุญาตเอาแค่ตรงบางส่วนนะ
ครับ ครับผม
ที่ที่ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะไม่พออันนี้ ให้คุณวินแนะนำครับ signature ของร้านเลยมีอะไรบ้างครับผม
ครับก็อย่างจานเนี้ยนะครับเป็นกระพงทอดน้ำปลาความพิเศษของกระพงทอดน้ำปลาเราเนี่ยครับที่มันพิเศษกว่าคนอื่นเนี่ย
ใช่ ครับ
คือถ้าลูกค้ามาแล้วแจ้งเราว่า
ครับ
ไม่เป็นไรพี่รอได้ช้าก็คือช้า
ครับ ครับ
เราตักปลาจากบ่อสดๆเป็นๆนะครับขึ้นมา
ครับ อืม
ขอดเกล็ด
อืม
ทอดให้ลูกค้าเลยครับนะครับ
ครับ อันนี้อันนี้อย่างหนึ่งเลยผมขออนุญาตนะฮะ คือผมไปที่ไหนอ่ะผมไม่เคยเจอเจอปลาลักษณะแบบนี้มาก่อนส่วนใหญ่มันจะแบะออกใช่ไหมฮะ
ครับแล้วดูเนื้อครับ ครับดูเนื้อเขาเนื้อเขาจะฟู
ครับ
บาน
อืมใช่ใช่โอ้น่าทานมากเลย
หนา ครับซึ่งปลาไซส์
ครับ
แปดขีดเหมือนเหมือนกันเนี่ยนะครับ
ครับ
เออของเราทอดออกมาแล้วเหลือตัวแค่เนี้ยครับ
มันจะหดลง
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นปลาแช่เย็นนะครับที่แบบเข้าตู้เย็น
ครับ ครับฟีดฟีดเอาไว้
ของที่ร้านเนี่ย ฟรีซเอาไว้
ครับ
ก็จะเป็นตัวใหญ่แบเหมือนเหมือนร้านอื่นครับเพราะว่าที่ร้านเนี่ยจะทำทำปลาไว้สองนั่นเลย
อืม ครับ อ๋อสองแบบ
เอ่อสองแบบเลยเพราะว่าชั่วโมงเร่งด่วนลูกค้าบางท่านไม่เข้าใจน้อง
ครับ ครับ อยากกินเลยอย่าอ่านานรอนาน
ของพี่ได้ยังอ่าใช่ครับ รอนานอะไรเงี้ยครับ
อะไรไม่ได้ ถ้าสดจะต้องเป็นแบบนี้
ต้องแบบนี้ครับ
ไม่เคยเห็นนะฮะเป็นร้านแรกนะครับที่เมนูปลากระพงนะครับที่เป็นอย่างนี้ก็คือของที่นี่ที่เดียวแน่นอน
แน่นอนครับและเนื้อเขาจะนุ่มละมุนกว่ากันเยอะครับ
ไม่เคยเห็นนะฮะ ใช่ผมสังเกตเห็นเลยเนื้อละมุนมากเลยดูน่าทาน
ครับ
เมื่อกี้แอบชิมมานิดหน่อยแล้วอร่อยมาก